สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาแนะนำแผนทีมชาติ 5 ทีมนะครับ เป็นทีมชาติที่เตะบอลโลกอยู่นะตอนนี้ มาดูกันว่าจะมีแผนอะไรบ้างนะครับผม แผนแรกเราก็จะแนะนำแผน 4132 นะครับ เป็นแผนของทีมชาติฝรั่งเศสนะ จะเป็นยังไงไปดูกันครับผม เหมือนเดิมครับกดเข้าไปแล้วก็กด User แล้วก็กด Dream Team ครับทางขวามือสุดนะ ต่อไปก็กดอันแรกเลยนะครับ Base Team นะ กดเข้าไปเลยครับผม ต่อมาแล้วก็กดไปที่อันแรกเหมือนเดิมครับ ยุโรปนะ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า National นะครับ ทีมชาติอยู่ข้างล่างสุดเลยนะ นี่นะครับ อันข้างล่างสุดนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับผม ต่อมาก็หาทีมชาติฝรั่งเศสนะ ฝรั่งเศส France นะครับ ฝรั่งเศสนั่นนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ติ๊กเข้าไป แล้วก็กดตกลงไปเลยครับผม ต่อไปเราจะไปที่หน้าแรกนะ หน้าแรกนะครับเหมือนเดิมเลย หน้าแรกแล้วก็กดไปที่ game plan ครับผม ต่อมาก็กดไปที่รูปโค้ชเลยนะครับ แล้วก็กดอันที่ 3 ครับ Change Formation นะ อันที่ 3 เลยนะครับ กดเข้าไป แล้วรอบนี้ก็กดที่เป็นภาษาอังกฤษครับ default default นะครับ กดเข้าไปเลย นี่นะครับ เราก็จะได้แผน 4132 นะ เป็นแผนที่มีปีกสองข้างแล้วก็หน้าต่ำนะครับ หน้าต่ำติดกับกองหน้าเลยนะ แล้วก็กองกลางติดกับกองหลังเลยนะครับผม จะมี DMF แล้วก็ CMF นะครับ ไม่ใช่ CMF คู่นะ เป็น DMF กับ CMF นะครับ นี่นะครับ 4132 นี่นะ ผมเปลี่ยนเดมเบเล่มาไว้ทางนี้แทนเปรี่นะ ครับผม ต่อไปเราก็จะไปที่แผนอื่นกันเลยนะครับผม แผนต่อไปนะ แผนต่อไปเป็นแผนทีมชาติบราซิลนะครับ แผน 4222 นะครับ ไปดูวิธีทำกันเลยนะ กดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ Dream Team ครับ รอบนี้เหมือนเดิมครับ แล้วก็กดอันแรกครับ Base Team เหมือนเดิม ต่อมาก็กดอันที่ 2 นะครับ รอบนี้ South America นะ อันที่ 2 นะ ต่อไปก็เลื่อนลงมาข้างล่างเหมือนเดิมครับ กด National ทีมชาตินะ ข้างล่างสุดเลย ทีมชาติ แล้วก็เลื่อนลงมาหาทีมชาติบราซิล โอ้นั่นไงครับ บราซิลนะ ติ๊กไปแล้วก็กดตกลงไปเลยครับผม ต่อมาเราก็จะไปหน้าแรกเหมือนเดิม หน้าแรกนะ แล้วก็กดไปที่ game plan เลยครับ ต่อไปก็กดไปที่รูปโค้ชเลยนะครับผม แล้วก็อันที่ 3 นะครับ กดเข้าไป Change Formation นะ แล้วก็ Default เหมือนเดิมเลยอันแรก กดเลยครับ นี่นะ เราก็จะได้แผน 4-2-2-2 แล้วนะครับ แผนคล้ายๆกันนะ แต่ว่ามีหน้าต่ำเหมือนกัน แต่ว่ากองกลางจะไม่เหมือนนะครับ อันนี้จะเป็น DMF คู่นะ แล้วแบบไม่ติดกับกองหลังนะครับ แผนนี้ แผนที่แล้วมันจะติดกับกองหลังนะของฝรั่งเศส แล้วก็เป็น CMF กับ DMF นะ จะคล้ายๆกันนะครับ แผนนี้ก็จะมีกองกลางเข้ามาช่วยต่อบอลช่วยอะไรมากกว่าแผนที่แล้วนะครับ ตอนที่ลองเล่นรู้สึกอย่างนั้นนะ ก็คล้ายๆกันแหละครับผม ต่อไปเราก็จะไปแผนของทีมโปรตุเกสนะครับผม โปรตุเกสนะ 4-3-2-1 นะครับ แผนโปรตุเกส ไปดูวิธีทำเหมือนเดิมครับ แล้วก็กด Dream Team เหมือนเดิมครับ ต่อไปก็เลือก Base Team นะครับ อันแรกเหมือนเดิม ต่อไปกดอันแรกนะครับ เลือกยุโรปนะรอบนี้เพราะว่าเราเลือกโปรตุเกสนะ กดไปเลยครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ หาคำว่า National นะ ทีมชาติอยู่ล่างสุดแล้วครับ ทีมชาตินะ แล้วก็กดเข้าไปนะครับผม ต่อมาก็เลื่อนหาคำว่าโปรตุเกสนะ ทีมชาติโปรตุเกส โปรตุเกสนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะ เลื่อนลงมาครับ หาคำว่าโปรตุเกส น่าจะนี่นะครับเห็นแล้วนะ โปรตุเกสนะครับ แล้วก็ติ๊กเข้าไป แล้วก็กดตกลงไปเลยครับ แล้วก็ออกไปหน้าแรกเหมือนเดิม เพื่อที่จะไปที่ game plan นะ กลับไปหน้าแรกนะครับผม แล้วก็กดไปที่ game plan ครับ ต่อมาก็กดที่รูปโค้ชครับผม แล้วก็เลือกอันที่ 3 ครับ Change Formation นะ กดเข้าไปเลยครับ ต่อมาก็กดอันแรกครับ Default นะ เหมือนเดิม นี่นะครับ เราก็จะได้แผน 4-3-2-1 นะ เป็นแผนที่มีกองหลัง 4 นะครับ กองกลาง 3 นะครับ เป็น DMF 1 แล้วก็ CMF ยืนคู่กันนะครับ แล้วก็จะมี AMF นะครับ 2 ตัวอยู่ข้างหน้านะครับ จะออกคล้ายๆปีกนะ แต่ว่าจะหุบเข้ามาตรงกลางด้วยนะครับ แผนนี้สำหรับ AMF นะครับ แล้วก็มีกองหน้าคนเดียวนะครับผม ครับผมนี่ก็คือแผนของโปรตุเกสนะครับผม 4-3-2-1 นะ ต่อไปไปแผนอื่นกันเลยครับ เป็นทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ เป็นแผน 4-1-3-2 นะ ไปดูวิธีทำกันครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็กด Dream Team Dream Team ครับ ต่อมาก็กดอันแรกแล้วครับ Base Team นะ เหมือนเดิม ต่อมากดอันที่ 2 ครับ South America นะ กดเข้าไปเลยครับผม South America นะครับ อันที่ 2 แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่าทีมชาตินะครับ National อยู่ข้างล่างสุดเลยนะ ก็กดเข้าไปเลยนะครับผม ต่อมาก็เลื่อนลงมาหาทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ นี่นะครับ เกือบอยู่ล่างสุดเลยนะ กดเข้าไปที่อาร์เจนตินาเลยนะครับผม แล้วก็กดตกลงเข้าไปนะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกเหมือนเดิม หน้าแรกนะ ต่อไปก็กดไปที่ Game Plan ครับผม แล้วเราก็จะกดไปที่รูปโค้ช แล้วก็เลือกอันที่ 3 ครับ Change Formation อันที่ 3 นะ แล้วก็เลือกอันแรกเลยครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษ Default กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้แผน 4132 นะ เป็นแผนที่มีหลัง 4 กลาง 2 นะครับ แล้วก็ปีก 2 นะ แล้วก็หน้า 2 นะครับ แต่ว่าข้างหน้าจะเป็นหน้าคู่ก็จริง แต่ว่าจะเป็นหน้าต่ำที่ยืนข้างๆกัน แต่ว่าต่ำกว่านิดหน่อยนะครับผม ครับผม ก็จะมีปีกนะครับ ช่วยเปิดบอลเข้าไป แล้วก็จะมีหน้าต่ำหรือหน้าเป้าเข้ามาชาร์จบอลนะครับ แผนนี้เล่นสนุกนะสำหรับผม หน้าต่ำบางครั้งก็ลงมาเอาบอลมาเอาอะไรนะครับผม ครับผมก็ต่อไปเราก็จะไปที่แผนอื่นกันเลย เป็นแผนสุดท้ายของเรานะครับ ทีมชาติอังกฤษนะ เป็นแผน 4231 นะครับผม ไปดูวิธีทำกันเลยครับ กดเข้ามาแล้วก็กดเข้าไปที่ User เหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือกอันขวาสุดครับ Dream Team กดเข้าไป ต่อมาก็กดอันแรกเลยครับผม Base Team นะ แล้วก็กดอันแรกครับ รอบนี้ก็กดอันแรกนะ อันที่ 1 นะครับ ยุโรปนะ กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ แล้วก็กด National นะครับ ทีมชาติอันข้างล่างสุดกดเข้าไปเลย ต่อมาก็หาทีมชาติอังกฤษนะครับ England นะครับ เลื่อนลงมาหาเรื่อยๆนะ นี่นะครับ อังกฤษนะครับ แล้วก็ติ๊กนะ ต่อไปก็กดตกลงไปเลยครับผม ตกลงนะ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกเหมือนเดิม หน้าแรกเลยนะครับ หน้าแรกนะ แล้วก็กด Game Plan ครับ เข้าไปที่ Game Plan เลย ต่อมาเราก็จะเข้าไปที่รูปโค้ชเลยนะครับผม แล้วก็กดอันที่ 3 ครับ Change Formation กดเข้าไปเลย แล้วก็กดอันแรกครับ Default นะ กดเข้าไปเลยครับผม นี่นะครับ เราก็จะได้แผน 4231 นะ เป็นแผนที่มีกลางรับต่ำนะครับ ยืนติดกับกองหลังเลยนะ กองหลัง 4 แล้วก็มีกลางรับ 2 นะครับ ยืนติดกันเลยนะ แล้วก็มีปีกแล้วก็ AMF นะครับ เท่ากันหมดเลยนะ ยืนเท่ากันหมดเลยนะครับ LMF AMF แล้วก็ RMF นะครับ ยืนเท่ากันหมดเลยนะ แล้วก็มีหน้า 1 ครับผมคล้ายๆคล้ายแผน 4123 นะครับ แผนนี้ แต่ว่าปีกจะต่ำหน่อยนะ ครับผมก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับผม ถ้าชอบแผนไหนก็มาเม้นได้เลยนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการแนะนำแผนวันนี้ก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ